สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TAWAN TAROT นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงของชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ในราศีไหนนะคะ สามารถคลิกดูได้ใต้ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะของชาวราศีกันย์นะคะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ตอนนี้นะคะคุณกำลังมีโชคเข้ามานะคะ ตอนนี้คุณกำลังได้พบกับความโชคดีนะคะ ความสุขความแฮปปี้นะคะ คนที่ตอนนี้กำลังท้อแท้อยู่นะคะ บอกได้เลยว่าโชคเข้าข้างคุณแล้วนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ ค่อนข้างคิดมากเนาะ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ เอ่อนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะค่อนข้างที่จะคิดมาก เพราะว่างานบางงานนะคะ มันเกิดปัญหานะคะ มันมีความติดขัด มีความล่าช้านะคะ ทำให้คุณนะคะ ต้องเข้าไปแก้ไขจัดการปัญหาเหล่านั้นนะคะ บางทีมันก็เอ่อมีความเครียดนะคะ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็ท้อนะคะ กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็คนรอบข้างของคุณนะคะ เขามองว่าคุณนะคะ มีการปรับปรุงตัวเอง มีการพัฒนาตัวเองนะคะ ให้มีชีวิตนะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ คุณพยายามที่จะผลักดันตัวเองนะคะ แก้ไขปัญหาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เคลียร์ให้มันลงล็อกมากยิ่งขึ้นนะคะ สถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะ ปัญหาทุกปัญหานะคะ คุณสามารถจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โชคเข้าข้างคุณแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะพบกับความสุขนะคะ แล้วก็มีความแฮปปี้ในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในอนาคตนะคะ เหมือนว่าคุณนะคะกำลังมองหานะคะกำลัง มองหาสิ่งนะคะ ที่คุณอยากจะทำนะคะ บางคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการคิดนะคะ วางแผนที่จะทำธุรกิจหรือว่าอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ทำให้คุณกำลังคิดตัดสินใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ ไปในอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็อาจจะ เลือกนะคะ ที่จะ เอาความคิดของตัวเองนะคะ เลือกที่จะคิด ทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ ว่าอะไรนะคะ มันคือปัญหาอะไร มันคือเอ่ออุปสรรคนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาในชีวิตคุณนะคะ คุณนะคะ สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำให้คุณคิดทบทวนนะคะ กับสิ่งที่ ผ่านๆมานะคะ สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณนะคะ ก็แอบคิดแอบกังวลนะคะ มีเรื่องมีเรื่องถกเถียงนะคะ แบบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นภายในใจนะคะ เพราะว่าคุณนะคะ ก็กลัวเนาะ กลัวที่จะทำอะไรลงไปนะคะ แล้วมันจะเกิดปัญหาหรือเปล่า มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเออหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ คิดตัดสินใจให้ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ระวังเรื่องเอ่อทิฐินะคะ แล้วก็ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ ขอให้คุณนะคะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ด้วยนะคะ ประกอบด้วยนะคะ บทสรุปนะคะ ความซับซ้อน ความลังเลใจนะคะ ความที่ ยังไม่รู้นะคะว่าจะเอายังไงนะคะ กับการตัดสินใจครั้งนี้ดีนะคะ จะเดินต่อไปยังไงดีนะคะ จะเลือกทางไหนดีนะคะ ขอให้คุณนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจเลือกนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดนะคะ ด้วยการใช้อารมณ์นะคะ ในการที่จะตัดสินใจเลือกนะคะ มันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มัน มันพังลงไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ คิดแล้วก็ใช้สติในการใช้ชีวิตให้ดีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายละเอียดทางด้านการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ รายละเอียดทางด้านการงานนะคะ อาจจะมีการติดต่อประสานงาน มีการดีลงานกันเกิดขึ้นนะคะ มีการติดต่อเจรจานะคะ พบปะกับลูกค้านะคะ แล้วก็บางคนนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ งานโปรเจกต์ที่คุณได้ทำนะคะ มีความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ คุณมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าบางคนนะคะ ก็งานที่คุณทำอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนว่า มันอาจจะมีปัญหาสะสมนะคะ แล้วมันทำให้คุณนะคะ มีความเครียดนะคะ มีความเครียดสะสมนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เข้ามามากมายนะคะ จนทำให้คุณนะคะ มีเรื่องที่ทำให้ปวดหัวนะคะ แล้วก็เครียดนะคะ แล้วก็มีความหนักอกหนักใจพอสมควรเลยนะคะ อาจจะเป็นค่าบ้านค่ารถนะคะ หรือว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านต่างๆ ก็ตามนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีความเอ่อรุมเร้าเข้ามานะคะ แต่ว่าก็จะมีคนที่เขาคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเอ่อโบนัสนะคะ ได้รับเงินก้อนนะคะ ก้อนใหญ่นะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขา คอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะยังมีความลังเลใจนะคะ ในการที่จะหยิบจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนก็มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางด้านความรักนะคะ เหมือนว่าช่วงนี้นะคะ คุณมีความสุข คุณมีความแฮปปี้ดีนะคะ ความรักเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ คู่รักมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีความหวานเติมเต็มความหวานให้กันและกันนะคะ แล้วก็บางคนนะคะที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็มีความสุขนะคะ ที่ได้อยู่คนเดียวเนาะ คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ ที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีการ เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนนะคะที่เหงาๆอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็อาจจะมีหนุ่มๆนะคะ เขาเข้ามาจีบนะคะ หนุ่มๆอาจจะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ อาจจะเป็น คนที่มีอายุมากกว่านะคะ เขาเข้ามาจีบคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะได้เปิดใจนะคะ เข้า เอ่อ รับเขานะคะ เข้ามาพิจารณาดูในหัวใจของคุณนะคะบทสรุปนะคะ ปัญหาทุกปัญหานะคะ ที่มีเรื่องปวดหัว ที่มีเรื่องหนักใจนะคะ ขอให้คุณนะคะ พยายามนะคะ ที่จะปลดปล่อยเนาะ อย่าคิดมากอยู่คนเดียวนะคะ คนรอบข้างของคุณนะคะ เขาเป็นห่วงเนาะ เขาคอยที่จะช่วยเหลือ คอยสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะ มีอะไรเขาคอยที่จะให้คำปรึกษาคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ เปิดใจเนาะ แล้วก็ค่อยๆคิดแก้ไขปัญหา ค่อยๆหาทางออกนะคะ แล้วก็คุณนะคะ จะพบกับความสุขให้กับตัวคุณเองค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูดวงทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ